Preview ก่อนเกมแบบสั้นๆ และกระชับกันเล็กน้อยนะฮะ วันนี้คู่หัวค่ำเลยครับ คู่แรก ระหว่างนิวคาสเซิลกับเชลซีฮะวันนี้ผมมาทายสกอร์นะครับ วันนี้นะฮะ ผมให้เชลซีชนะ 2 ประตูต่อ 0 อันนี้คือจากมุมมองของผมเพราะอะไรนะฮะ อ่ะ ดูฮะ line up ผู้เล่นเชลซีตอนนี้ เป็นไงฮะ อันนี้คือน่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดของเชลซีแล้วนะฮะ แต่ไม่รู้ว่ามาเรสกาจะเปลี่ยนตรงไหนจะเอากุตโต้ไปเล่นกลางอีกหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบประเด็นนั้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดชุดที่ดีที่สุดของเชลซีคือตอนนี้ก็คือ ผมมองว่าทำไมถึง 2-0 <coughs> นิวคาสเซิลนะเว้ย 4 นัดหลังสุดในบ้านนิวคาสเซิลไม่ชนะเลย ปัจจัยมันคืออันนี้ครับ ปัจจัยคือ การที่นิวคาสเซิลเนี่ยเขาเรียกว่าตัวจริงในเกมรับเนี่ย โอ้โห บาดเจ็บกันละนาวฮะ อันนี้แหละฮะคือช่องที่เชลซีมีสิทธิ์สามารถเจาะไปได้ แต่เชลซีก็มีสิทธิ์เสียเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ บางครั้งเกมรับเราก็หละหลวมฮะแต่ผมมองไว้อย่างนี้ว่า วันนี้ฮะเชลซี ชนะ 2 ประตูต่อ 0เยสเดอันนี้คือเป็น preview สั้นๆ กระชับกระชับนะฮะ ได้ใจความฟันธงไปเลยชึบเชลซีชนะ 2-0 ครับนั่นนะเป็นไงล่ะฮะ ไปดูกันนะฮะ